สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมพามารับชมรีวิวเครื่องมือสำหรับงานสวนโดยเฉพาะจากทาง MASARU เป็นเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ไร้สายมอเตอร์ไร้แปลงถ่านใช้กับแบตเตอรี่ Power Turbo 20 โวลต์ของเขานะครับ ซึ่งแบตตัวนี้เนี่ยก็สามารถแชร์กับเครื่องมือของ MASARU ได้หลากหลายตัวมากๆเลย โดยเครื่องตัดตัวนี้เนี่ยก็จะมีจุดเด่นในการใช้งานหลากหลายเลยนะ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลย เบื้องต้นเนี่ยมาดูในส่วนของ อุปกรณ์ต่างๆที่ผมสั่งมานะภายในเซ็ตก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจุดเด่นอันแรกเลยก็คือเขาจะมีในส่วนของกาดนะครับที่เอาไว้สำหรับกวาดใบไม้หรือว่ากิ่งไม้ต่างๆที่เราทำการตัดด้านบนนะไม่ให้มันตกค้างนะก็จะช่วยการทำงานเนี่ยสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น จุดเด่นถัดมาก็คือในส่วนใบมีดที่มีความยาวมากถึง 19 นิ้ว ให้เราเนี่ยสามารถตัดได้เป็นวงกว้างงานก็จะเร็วมากขึ้นนะครับใบมีดคมแล้วก็ทนทานเนี่ยลองดูความหนาของตัวใบมีดนะครับอีกหนึ่งจุดเด่นก็คือในเรื่องของน้ำหนักตัวเขาจะไม่เยอะนะครับน้ำหนักตัวเปล่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2 โลนิดๆเท่านั้นเองไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายก็สามารถใช้งานได้มาดูในส่วนแบตเตอรี่กันบ้างตัวนี้ก็เป็น Power Turbo 20 โวลต์ One for All ขนาดความจุ 4 แอมป์นะครับแบตทนใช้งานได้นานไม่เสื่อมง่ายมาพร้อมกับแท่นชาร์จตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นมือจับเสริมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการประกอบให้ชมแล้วก็จะมีการป้องกันมาให้ถุงมือ1คู่ และในส่วนนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าด้วยกันแล้วก็เอาไว้สำหรับการ service ด้วยมีแว่นตามาให้นะเวลาเราไปตัดเนี่ยมันก็จะป้องกันเศษวัสดุหรือว่าเศษกิ่งไม้ต่างๆที่เราตัดมีคู่มือการใช้งานพร้อมกับใบรับประกันสินค้าจาก MASARU เวลาจะประกอบนะครับเราก็ดันตัวนี้เข้าไปจากนั้นก็ขันสกรูซึ่งสกรูเนี่ยเขามีอยู่4ตัวด้วยกันซ้ายขวาอย่างละ2ส่วนกาดตรงนี้ไม่ต้องขันสกรูนะครับแค่ดันเข้าไปมันก็จะทำการล็อกแล้วนะ ประแจตัวนี้เอาไว้ถอดน็อตพวกนี้เวลาเราต้องการที่จะถอด ในส่วนของกาดตัวนี้ออกมา service ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะเขาจะมี safety มาให้ด้วยคือเราจะกดสวิตช์อย่างเดียวมันไม่ติดนะเราจะต้องกด2อย่างเนี่ยพร้อมๆกันปล่อยอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็จะดับนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยที่เขามีมาให้ซึ่งถือว่าดีมากๆตรงจุดนี้จะเป็นไฟบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับขนาดใหญ่มองเห็นชัดเจนแล้วก็สวยงาม มอเตอร์เป็นแบบไร้แปลงถ่านนะครับความแรงนี่ถือว่าโอเคมากๆเลยความเร็วสูงสุดเนี่ย 1,850 รอบต่อนาที 300 วัตต์นะตัวนี้ ก่อนการใช้งานทุกครั้งอย่าลืมที่จะพ่นน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปหรือใครจะใช้วิธีการหยอดเอาก็ได้เวลาใช้งานตัวเครื่องเสียงจะไม่ค่อยดังมากนะดังนั้นเวลาทำงานเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะรบกวนเพื่อนบ้านหรือว่าคนภายในบ้านของเรานะครับสามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลย แผ่นบังใบมีดที่เขามีมาให้เนี่ยมันก็จะช่วยป้องกันมือผู้ใช้งานจากเศษกิ่งไม้แล้วก็ใบมีดขณะทำงานเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานได้ดีเลยนะ แล้วก็การที่มันมีไฟ LED แสดงสถานะแบตเตอรี่ที่ด้ามจับเนี่ยมันสามารถที่จะตรวจสอบปริมาณแบตได้ง่ายแม้ตอนที่เราทำงานอยู่นะครับก็จะได้ทราบว่าแบตเนี่ยมันจะใช้งานต่อเนื่องได้อีกสักเท่าไหร่ เขาออกแบบให้มีขนาดที่กระทัดรัดน้ำหนักเบาลดความเมื่อยล้าใช้งานต่อเนื่องได้นานตัดเร็วใบมีดคมทนทานจับง่ายถนัดมือ เวลาที่เราเอามาตัดด้านบนแบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยสำหรับแผ่นอลูมิเนียมที่เขามีมาให้ซึ่งมันจะเป็นตัวเอาไว้สำหรับกวาดพวกกิ่งไม้ยอดไม้ต่างๆที่เราตัดออกไปนะครับเราไม่ต้องเสียเวลามาเก็บนะเพราะว่าถ้าหากว่ามันไม่มีตัวนี้เนี่ยเวลาเราตัดมันก็จะถูกทิ้งอยู่ด้านบนถ้าเราไม่หยิบออกเนี่ยเวลามันแห้งมันก็จะเป็นสีน้ำตาลมองมาแล้วมันไม่สวยนะครับแต่พอมาใช้เป็นตัวนี้นี่ต้องบอกว่าสบายมากเลยนะการทำงานนี่สะดวกรวดเร็วดีจริงๆนะครับ หลังจากที่ได้ใช้งานมานะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวน่าใช้งานมากสำหรับเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ไร้สายของ MASARU ตัวนี้โดยที่เขามีขายทั้งแบบตัวเปล่านะครับตัวเปล่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทบวกลบเท่านั้นและถ้าหากว่ามาเป็นเซตอย่างที่ผมรีวิวให้ชมมีแบต1ก้อนแบบนี้นะราคาก็จะอยู่ประมาณ 2,000 ต้นๆเท่านั้นท่านไหนที่รับชมมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะได้ไปใช้งานสักชุดหนึ่งเดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ชอบถูกใจก็ซื้อหาไปใช้งานกันสำหรับคลิปนี้ผมเอามารีวิวให้ชมกันพอสมควรน่าจะจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมมารีวิวแนะนำให้ชมกันใหม่ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ